น้ำตาจะไหล เพื่อนไม่ครบหรอกเหรอ
อันนี้มุกหรือเปลือกหอยอ่ะ
อุ้ยโดนอีกแล้วโดนดอกที่สอง ทำไมต้องเบาผมด้วยอ่ะผมเศร้านะเนี่ยมีคน
อ๋อมีใช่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 
โอ้โหขับรถโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ ผมให้เบอร์3ครับให้เบอร์3ต้องไปเอารถตัวนั้นครับมีรถอีกคันหนึ่งครับผมเชื่อใจในการขับรถของเบอร์3ที่สุดแล้วที่ผม
ไหนอ่ะ
mark location นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขับรถไปก็ได้จะเดินไปโอ้โหสุดยอดจริงๆเชียวอย่าไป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 มันขวางถนนมันขวางถนน
เฮ้ย พี่
มันขวางถนน
พี่
ถอยถอยถอย
จอดแบบนี้เลยเหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจอดแบบนี้ทำไมมีอะไรมีอะไร เลี้ยวขวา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 นี่มันซ้ายขวาขวาขวาเพื่อนขวาใครอยากดูผมไลฟ์สตรีมสดมาดูได้ที่เพจชื่อ ThaNoT ใน Facebook เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจร้านเติม UC PUBGMobile ผมแนะนำเป็นร้าน RichMan Shop เติมเร็วเติมไวปลอดภัย 100% นะครับทั้งร้านเติมผ่านเว็บ PUBG โดยตรงไม่ต้องกลัวโดนแบนเติมง่ายๆแค่แอด ID Line RichMan Shop แล้วก็ส่งเลข ID กับชื่อตัวละครแล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการโอนเงินแล้วรอแค่แป๊บเดียวอ่ะ UC ก็เข้าเกมโดยไม่ต้องออกจากเกมด้วยนะเฮ้ยเกินไปปะวะเฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมีเพื่อนไหมคะ
ไม่มีครับ
เพื่อนไม่ครบเหรอ
ใช่ครับ
ThaNoT
เริ่มได้ดี โดนแต่เริ่มเลยวะ น้ำตาจะไหล
เก็บแรงไหมอ่ะหรือแบบ บวกบวก
บวกบวกถ้าบวกบวกนี่ก็แปลว่าต้องเก็บเลยครับถ้าลบลบน่าจะไม่ได้เก็บนะฮะ
อันนี้มุกหรือเปลือกหอยอ่ะ
อุ้ยโดนอีกแล้วโดนดอกที่สอง ผมโดนสองดอกละผมโดนสองดอกแล้วนะ โอเคไปลงตรงนั้นเหรอครับ มันมีของเหรอครับตรงนั้นอ่ะ
หารถ หารถไปอ่ะแล้วไปลงไหนอ่ะลงไหนมีของก็ลงเลยมันได้หมดได้หมด
อ้าวโหย
ลงไหนก็ตายลงไหนก็ตายไม่ต้องคิดมาก
โอ้ย อ๋อ เตือเป็นแง่คิดที่ดี
มองหา
อุ๊ยมีตัวมีตัวมีตัวลง
โอ้โหปืนสตกใจคิดว่ามันหยิบปืนได้กลางอากาศเถอะ มีตัวเดียวเองโหตกใจคิดว่าต้องมาทั้งตี้เถอะ
ใช่ อุ้ยนี่ไงมันลงกับเราด้วยเนี่ย
มันมีตัวเดียวเองครับโหตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะ
แต่ประเด็นคือเรายังไม่มีปืนนะ
โอ้โหมันยังไม่ถึงพื้นเลยครับใจเย็นโอ้
แต่มันไม่หมายถึงมันลงกับเราเนี่ย
รู้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงพื้นเลยไม่ใช่เหรอ
มันถึงแล้ว
เอาใช่เหรอแปลว่าไม่ใช่ตัวเดียวแล้วถ้างั้น
อืมตายไป
เออโหดเกิน
คนนะไม่ใช่บอท
โหนั่นคนเหรอครับ
เราฆ่า เราฆ่าคนนะเราไม่ได้ฆ่าบอท
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้ว่าเลยเลยครับดูเหมือนร้อนตัวนะฮะน่ะ
เมื่อกี้บอดครับ
อืม
เอาเพื่อนบอกบอทเอายังไงยังไง
บอททำไมไม่มีปืนอ่ะบอททำไมไม่มีปืน
บอทมันต้องมีใช่เหรอครับวันนั้นผมเจอบอทไม่มีปืนนะ
โอ๊ยเราไม่คุยกับเธอละ
<laughs> ทำไมล่ะครับ
เราขี้เกียจคุยกับเธอคุยกับเธอเหมือนแบบมันไม่จบสักทีอ่ะเออ
มีรถมา
ไม่ต้องแย่งของกัน
มีคนไปหาทางเบอร์3อะครับระวังนะ
โอเค
ไม่ตาย โอ้ยไม่โดน ไม่ตายอีกแล้วเฮ้ย เกาะอะไรวะนะเกาะ10วะนะทำไงดีอะ เบอร์3มีคนขับรถไปทางนั้นนะครับ ประมาณ4ตัว
มันอยู่บ้านหลังคาส้มนั้นเป้าไม่รู้
อ๋ออยู่หลังคาส้มเหรอ
ใช่ครับมันอยู่นู่นครับ
โอเคเราควรทำยังไงดี
จะชาร์จก็ได้ครับ
เดี๋ยวเอางี้แผนนะเดี๋ยวผมวางแผนให้คือเดี๋ยวเพื่อนวิ่งไปเลยเดี๋ยวผมล็อกขาดโอเคไหม เพื่อนวิ่งฉีดได้เลยครับเดี๋ยวอีกคนนึงขับมอไซค์เดี๋ยวผมล็อกขาดให้ระยะไกล เจ็บมันเจ็บละมันเจ็บละไป
สวย
เจ็บอีกตัวหนึ่งก็เจ็บ
ผมก็เจ็บ
เอา นี่คือแผนใหม่คือเพื่อนห้ามล้มโอเคไหม ถ้าเพื่อนทำตามแผนแค่นี้ก็ชนะละ ไป มันล้มไปผมซ้อน
อุ้ย ระเบิด
อยู่ มันล้มเอามันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วเพื่อน
โอ้สุดยอดเลย
ของจริงว่ะเพื่อน
สุดยอดเลยครับ
ไปครับ เราจะไปฟาร์มที่ไหนต่อครับเบอร์3ว้าวโดนเบ้าเฉย โดนเบ้าเฉยทำไมต้องเบ้าผมด้วยอ่ะผมเศร้านะเนี่ย
อะไรนะ
ทำไมต้องเบ้าผมด้วยอ่ะครับ มือนี้มีคน
อะไรเบ้าอะไร
โอเค ไม่ช่างมันเลยครับช่างมันแล้วกันแต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะ
เนี่ยเรารีบฟาร์มรีบฟาร์มแล้วก็รีบขึ้น
ประเด็นคือเรารวยขนาดเนี้ย ก็ไม่รวยขนาดเนี้ยแต่ก็รวยในระดับหนึ่งแต่ยังกลับมาฟาร์มข้างนอก
วิ เหมือนมีคนปะไม่มี
มีคนฟาร์มไปแล้ว
มีคนฟาร์มไปแล้วครับจริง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 ครับดีจริงๆขอบคุณนะครับใครที่ฟาร์มตรงนี้ให้ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
มีคนฟาร์ม
<laughs> ดีจริงๆเชียว ไป เดี๋ยวนี้จะไปฟาร์มต่อไหมอย่างงี้นี่เอง
เมืองนี้ฟาร์มยังเนี่ย
ฟาร์มหมดแล้วครับ
Marked a vehicle. Marked a location.
เฮ้ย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 
Watch out!
เจอคนเหรอมีคนมีคนมีคน
อ๋อมีใช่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 
โอ้โหขับรถโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เฮ้ยมอไซค์นี่ว่ะ
เฮ้ย
เบอร์สี่มาดึงผมหน่อยเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวผมอยู่ในห้องน้ำผมเข้าห้องน้ำอยู่โอ้
อ๋อ
is thank you ทุกคนใจเย็นนะครับอยู่ในความสงบนะฮะ
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเก็บของนั่นไงกูว่าแล้วมีคนเก็บจริง เออเพื่อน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  เออ
ล้มล้มล้มเฮ้ย
โอเคโอเคมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้า
โอ้ยมันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าผมเบอร์ซี่เบอร์ซี่ เบอร์ซี่ the แบกเบอร์ซี่เดอะแบกสู้ๆผมล้มเพื่อนล้มหมดแล้วเพื่อนเพื่อนคือ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
the แบกเพื่อนดูคือ the แบก มัน
เนี่ยมันมานี่แล้วมันมา
มาซ้ายมันมาซ้าย
นั่นไงนั่นไง
นี่แล้ว เบอร์สี่ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆครับพี่
ใจเย็นครับใจครับเบอร์สี่เบอร์สี่อย่าโลกเบอร์สี่อย่าโลกนะเบอร์สี่เบอร์สี่อยู่ในความสงบไว้เบอร์สี่นิ่งไว้นิ่งนิ่งได้นิ่งนิ่งได้นิ่งนิ่งนิ่งได้นิ่งนิ่งไว้
พี่อย่าตายนะพี่ พี่ช่วยผมด้วยโอโยโอโย
ไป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 ใจเย็น
มันมาแล้วขวา
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นดิอย่าตื่นเต้นนิ่งไว้นิ่งนิ่ง
เออ
นิ่ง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 
เออทำไมมัน ตายตัวหนึ่งใช่ปะ
ไม่มันตายหมดตี้แล้วเปล่าเหลือตัวเดียวหรือเปล่าครับ
ยัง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเป็นลมบุเข็มผมเป็นลมบุเข็ม
ชุบขึ้น
อ้าวอ้าวโอ้ยโอ้โหเพียบเลย หมดแล้ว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 
สุดยอดเลยครับ
โอ้โอเค สุดยอดเลยครับ
ผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ
เยี่ยมมาก อืม
สุดยอดจริงว่ะเมื่อกี้เนี้ยนายมันโคตรใจเย็นนะชุบก่อนด้วยโคตรเฟี้ยวเลยอะ
ใช่
เราต้องข้ามสะพานใช่ไหมครับ
เรา ไปเอารถตรงนู้นเนี่ยครับ เออผมให้เบอร์สามครับให้เบอร์สามต้องไปเอารถตรงนั้นครับมีรถอีกคันหนึ่งผมเชื่อใจในการขับรถของ
Marked a location.
ไหนอะ
เบอร์สามที่สุดแล้วที่ผม mark location นะครับ
อ๋อ
Marked a location.
เดี๋ยวขับรถไปก็ได้จะเดินไปโอ้โหสุดยอดจริงๆเชียวเรามีรถเราจะเดินไปเหรอโอ้โหนี่เล่นมุกเหรอครับเนี่ย
เอา
ได้อยู่มุกนี้มุกนี้ได้อยู่
ก็เธอบอกให้ไปเอาเออเราก็ไปเอาสิเออ
โอ้โหมุกนี้ได้อยู่มุกนี้ได้อยู่ผมให้3,000เลย เร็วครับ
เอาไปสองคันปะ
คันเดียวก็พอแล้วคันนั้นมันจะพังแล้วครับมามามา
เนอะ
เออไป
เอาเราเป็นคนขับเหรอ
ใช่ครับผมคือพวกผมเชื่อใจกันนะครับลงมติกันแล้วว่าเบอร์สามขับรถดีที่สุด
ที่ดูจากเมื่อกี้ก็รู้แล้วครับ
จริงจริงน้อยคนครับที่จะคิดที่จะทำแบบนั้นนะฮะ เอ้ยไม่ใช่น้อยคนที่จะทำแบบนั้นได้ครับผมพูดผิด เดี๋ยวมันต้องไปทางซ้ายครับซ้าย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 ขวามัน
ซ้ายพี่ซ้าย
วงเกมนี้มันคือมันต้องอยู่ในวงขาวๆนะครับไม่ได้อยู่ในวงสีฟ้าๆนะฮะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่เหรอครับผมเล่นมาทั้งปีเพิ่งรู้เลยเนี่ยพี่
โอ้ยความรู้เอาถือว่าจดไว้ครับจดไว้ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับถ้าไปเล่นบนวงฟ้าเลือดมันจะลด
แน่นอนเลยเหรอครับ
เฮ้ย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 อย่าไปดีกว่าเชื่อผมอย่าไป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 มันขวางถนนมันขวางถนน
เฮ้ย เฮ้ย พี่
มันขวางถนน
พี่พี่
ถอยถอยถอย
จอดแบบนี้เลยเหรอพี่
จอดรถโคตรโหด เดี๋ยวขับเลี้ยวได้ไหมเออโอ้โหเฉียวหายละ ไปเราไปเรา
ดักกันอย่างนี้เลยเหรอ
จะไปสะพานนู้นดีกว่าเราไปสะพานนู้นดีกว่า เชื่อผมสะพานนี้มันไปไม่ได้สะพานนี้ไปไม่ได้
เกินไป
เราไปสะพานนู้นเราไปสะพานนู้น นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นครับ แบบไม่เอาการจอดแบบเมื่อกี้นะครับ เบอร์3อะ คือเราจะอยู่ฝั่งนี้ก่อนหรือเราจะข้ามสะพาน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจอดแบบนี้ทำไมทำมีอะไรมีอะไร
ประตูห้องน้ำเปิดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วขับไปไม่ได้หรอครับจอดด้วย
ใช่ใช่เออเออเออเราขับไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวขับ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 
เมื่อกี้เออเหมือนได้ยินเสียงคน
เออไม่ใช่ไม่ใช่ คือจอดโอเค โอ้ my god อันนี้คืออะไรครับ คือขับเบาๆเดี๋ยวมันได้ยินเสียงรถหรือว่าไงฮะ
เอาไม่มี
ไม่เหมือนได้ยินเสียงคนอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเปิดประตูครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันบั๊กครับเสียงเปิดประตูครับขับไปอย่าจอดแบบเมื่อกี้นะครับผมใจหายแวบเลยครับจอดไปเมื่อกี้นะฮะเรามีสิทธิ์ตายได้เพราะการจอด
Marked a location.
<laughs> คือเจอคนก็หักเลี้ยวพวงมาลัยครับไม่ต้องกดเบรกนะโอเคไหม
เอออันนี้ปลอดภัยไม่มีไม่น่าจะมีคน
โอเคแต่ผมเห็นกล่องก็มีคนมีคนมีคนเลี้ยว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 ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่มันซ้ายขวาขวาขวาเพื่อนขวา
ไม่น่า
พี่ไอ้ยา โอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> เรามาทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
เรามาทำอะไรกันเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เมื่อกี้เพื่อนรู้ไหมครับว่าเมื่อกี้เขาเรียกว่าซ้ายอะครับขวาคือเออ คือขวาคือมันต้องไปอีกทางหนึ่งครับเมื่อกี้มันคือซ้ายนะฮะ
มีปักกี้ขับลงมานะครับ
โอ้ย เบอร์หนึ่งดึงดึงดึงผมหน่อยโอ้ยแม่งเอ้ย ชิบหายละ แตกเกือบแตกเกือบแตก ของจริงของจริง
สวย
ที่ผมโหดที่ผมโหด
เอาตาย ไอ้นี่ตายได้ไง ตายหมดที่
นี
เอ่อของจริงของจริงว่า
โอ้โห เอออยู่เฉยๆก็ไม่ตายแล้วป้าเออทำไมต้องขี่ลงมาตายเออ
เออ เออ มีคนอยู่ในบ้านหลังนี้ อุ้ย
Marked a vehicle.
ยังเยอะยังเยอะ
เตรียมล่อมันครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ พี่ทำได้ไงครับสอนผมหน่อยได้ไหมครับโอ้ย
หมดตีแล้วหมดตีหมดตีแล้วหมดตีแล้วตีนั้น
อุ้ยขวายิงมา ขวายิงมาพี่ขวายิงมา
โอเคโอเคตีนั้นตีนั้นหมดแล้วตีนั้นหมดแล้วเฮ้ยผมทำได้ยังไงวะ เฮ้ยเกินไปว่า
โอ้สไนโอจัดโอ
ของจริงของจริงอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงดิวะเฮ้ย
้ สุดยอดเลยพี่
เราจอดตรงนี้ไหมจอดตรงนี้ไหมเบอร์3เออมันต้องอย่างนั้นแหละ
โอ้สุดยอดเลยครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตอนนั้นหมดแล้ว
โอ้โหพี่ทำได้ไงพี่ผมอยู่นิ่งๆก็ได้กินไก่
อ่า มีคนอยู่ตรงนี้มัน
Marked a location.
AW แน่นอน โอ้โหยนิ่งครับเล็งอย่างนิ่ง
ไหนมันอยู่ไหน ตีหนึ่งเลยบอก
ใช่ครับ
ทั้งสองหลังเลยครับตรงข้าม
ไม่เป็นไรเราอยู่ในวง เราใจเย็นๆเพื่อน
หลังนี้
ผมเห็นแวว
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
กินไก่ลาง
นี่โอ้โหโอ้โห อะไรจะแม่นขนาดนี้ครับเนี่ย
ๆโอ๊ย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 
เจ็บเจ็บ
help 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 มันอยู่ในบ้านตรงนี้ปลอดภัย100%ดึงได้ผมล้มรถรอบที่สี่แล้วเพื่อนโอเคสวย ใคร smoke วะเนี่ย เมื่อกี้ใคร
เรา
ทำไมหรอครับ smoke ให้มันวิ่งมาเหรอ
เอาก็เดี๋ยวมันเห็นไงเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวเธอตาย
อ๋อ โอเคครับโอเค ผมทีหลังผมจะได้จำครับแต่ผมไม่น่าจะนำมาใช้นะฮะเทคนิคนี้
เฮ้ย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  ข้างต้นไม้ข้างต้นไม้ข้างต้นไม้
สวย มันวิ่งมาหลังรั้วละ
โอเค ตัวข้างบนบ้านนั่นตายแน่นอน
โอ้ปีนไปไหนวะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเราได้เปรียบเราได้เปรียบเราได้เปรียบโอ้ยดูวงมาทางเราเราไม่ต้องวิ่งไปละ
เฮ้ยเราได้เปรียบเราได้เปรียบ
เอาละเอาละ เราเริ่มจะไม่ได้เปรียบละ
เฮ้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ นิ่งนิ่ง
เฮ้ยมันเกดาวแล้ว
<laughs> เอา
สุดยอดเห็นไหมพี่
เฮ้ยเราได้
เฮ้ยของจริงว่ะ
ระเบิดผม
ของจริงว่ะเพื่อนเฮ้ยเพื่อนของจริงว่ะ
ระเบิดผม โอ้
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เฮ้ย อย่าบอกนะหนึ่งคิวที่บอกว่าเป็นยิงคนน่ะใช่ไหม
ใช่
โอ้โห